เด็ก เสียงปรบมือกับศิลปินท่านแรกครับพระเอกจากกรัววิไลนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง น้องตั้วรุ่งอรุโณทัย และติดตามไปด้วยศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับ ติดตามไปด้วยดาวตลกน้องบาสลูกท่าเรือ น้องนิวแมวเซาน้อง ม่อนกามานาน้องนนท์นนทวัฒน์น้องปาร์คยอดดาวเพศสไตล์เกาหลีน้องบอลจากบ้านสามบ่อและน้องโดนัท สมเด็จน้อย นี่คือแปดศิลปินฝ่ายชายในทีมงานของศรรามน้ำเพชรพระเอกดาวตลกดาวร้าย ออกสู่หน้าเวทีแล้วครับ ขอบคุณ กำลังใจในวันนี้ที่มีต่อพระเอกผู้นำทีมงานที่ได้คว้าปริญญาโทมาสำเร็จขอบพระคุณกำลังใจพี่น้องและบรรดาแฟนคลับบรรดาด้อมทุกกลุ่มทุกท่านครับ ฮิเชอะ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่แสดงความยินดี กับพระเอกผู้นำทีมงานของเรา พระเอกศรรามเข้ารับปริญญา บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาการจัดการ มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ สำหรับงานในคืนนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ สำหรับทางด้านเจ้าภาพนะครับ คุณกฤษณะ จันสิงห์และคุณอนงนุชวงศ์สุวรรณ ที่เป็นเจ้าภาพลิเก ถวายนะครับให้กับหลวงพ่อเสมาหลวงพ่อโป๊ะ ขอให้บุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญบารมีของหลวงพ่อคุ้มครองครอบครัวของท่าน ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ ก็ขอให้บรรลุเป้าหมายรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณพี่น้อง ชาววัดตรุงดูพี่น้องชาว อำเภอทับทัน คืนนี้ พบและชมทีมงาน ริเกสอนรามน้ำเพชร ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาท ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ขอบคุณพี่น้องที่สละทรัพย์ เช่าเก้าอี้นั่งชม ติดพุ่มพับพา รายได้ทั้งหมดตรงนี้ ทางเจ้าภาพก็จะถวายกับทางวัด เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกันที่ ศาลพันท้ายนรสิงห์ครับเขตอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ศิลปินด้านหน้าเวทีทั้งแปดท่านในค่ำคืนนี้
เยอะ
นี่ครับไม่ว่าน้องนิวและฝั่งพิพาทน้องมาร์ทนะครับนี่ และก็น้องม่อนพร้อมด้วย น้องตัวนะครับ แล้วก็น้องปาร์คน้องบอล น้องโด
นี่ครับเป็นศิลปินที่มากไปด้วยความสามารถแต่ท่านนี้ เป็นศิลปินที่ชอบขี่ ม้ากันทุกคนเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับโดดไม่เคยย่อท้อต่อความเหน็ดเหนื่อย
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจ ต้มจืดผักกาดดองกระดูกหมู ติดต่อหลังเวทีกับน้องปาร์คได้นะครับ ไม่ขายครับแจกฟรี ยังไม่หมดเท่านี้ครับ สนใจผัดหนู ติดต่อที่น้องนนทวัฒน์ได้ครับ
ดูให้ดีนะครับว่าผัดหนูหรือเปล่า เห็นบอกว่าแถวบ้านไม่มีหมาสักตัวเลย
หนูนาไม่กินครับ ใครถือ
เนื้อละเอียด เสียงปรบมือกับศิลปินที่รำโชว์เรื่องเวทีสักครั้งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพอาศิลปินครับมารับรางวัลด้วยจาก